คือกลัวว่า ชาวบ้านที่อยู่เนี่ยถูกครอบงำโดยคนที่อื่น นะครับ อย่างกิติศักดิ์เขาก็บึงสามัคคี กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรนะเขาก็มาวุ่นวายมาชี้หน้าผู้ว่ามาพูดจาก้าวร้าวกับพระเจ้าไม่มีละเว้นนะก็อยากจะให้มีการถอดถอนวันนี้ อย่างนั้นจังหวัดพิจิตรเสียหาย ต้องดูในกลุ่มเฟซดิฮะกลุ่มเฟซของท่านเองก็มีกลุ่มเฟซต่างๆออกหนึ่งทั้งนั้นเลยหนึ่งคือจัดการเด็ดขาด
อยู่ฟรีใช้น้ำฟรี อย่าอ้างว่าเฉพาะกลุ่มวัดคนบางคลานรักวัดคนทั่วประเทศเขาก็รักวัดเหมือนกันออกไป วัดบางคลานไม่ใช่ของบางคลานคนเดียวนะคะของคนทั่วประเทศพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเขาก็ต้องการมากราบไหว้หลวงพ่อเงินเหมือนกัน ก็อยากได้วัดของประเทศคืนเหมือนกันไม่ใช่วัดของคุณคนเดียว โซเชียลบ้าง อย่าแค่ ไม่เสียเงินน่ะได้เงินที่สภาแต่มานั่งอย่างนี้
วัดเป็นที่อยู่ของพระ
วัดเป็นที่อยู่ของ
วันนี้ก็ มาดีนะครับท่านครับ อยู่กฎหมายก็ยอมรับแล้วสูงอยู่นะถ้าท่านไม่พอใจอะไรแต่ก็มาพูดกันพูดจากันอะไรต่างๆกันนะฮะเราพี่น้องกัน ประการที่จากธุรกิจสีเทา นะ แต่ก็อยู่จังหวัดอื่น นะครับเวลาเปิดสภาใครแล้วผมไม่มีผลประโยชน์อะไรในวัดเลยสลึงผมก็ไม่เอาการกระทำที่แสลงใจ ผมแสลงใจจังหวัดพิจิตรนะฮะแสลงใจ คณะสงฆ์พระพุทธศาสนาคือท่านรักผมนิดนึง นะครับผมไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายกับศาสนาผมเป็นคณะ อนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดพิจิตรเป็นคณะกรรมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และให้ทวงวัดคืน นะครับและให้ทวงเงินคืน คนที่อื่นเข้ามาครอบงำท่านนะฮะท่านเสียหายมากเลยครับ แล้วก็ท่านจะเป็นจุดด่างพร้อยนะคนพิจิตรเขาก็อับอายครับเอาก็คือว่า ผมมาชี้มาถึงแนวทางที่ถูกต้องก็ไปชี้หน้าว่าท่านว่าเฮ้ยผู้ว่าอย่างเนี้ยกับชาวบ้าน นะครับซึ่งไม่บังควรใจต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยความห่วงใย เอาจริงๆบริหารด้วย
คนไหนไม่ถูกเราว่าผิดคนไหนผิดว่าผิด
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ ผมมาพูดครับท่านจัดทีมมาตรวจสอบเลย สำนักผมเคยมาแสดงแสงสีเสียงที่วัดบางนะวัดของพวกท่านทุกคนเนี่ยนะครับ ก็เป็นสภาพแบบ
ขออนุญาตนะครับท่าน
ก็อย่ามา ครับ นะทำความเข้าใจกับบรรดานะฮะบรรดา นะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยฮะชาวบางคลานเนี่ยที่อยู่ในวัดนะฮะ ว่าท่านเจ้าอาวาสหรือท่านอะไรต่างๆเนี่ยท่านจะทำอะไรบ้าง แล้วท่านมีจิตที่บริสุทธิ์อย่างไงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้พัฒนานะ ในช่วงสั้น นะครับ ที่แต่ที่สำคัญคือกลัวว่า ชาวบ้านที่อยู่เนี่ยถูกครอบงำโดยคนที่อื่น นะครับ อย่างกิติศักดิ์ก็บึงสามัคคี กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรนะเขาก็มา วุ่นวายมาชี้หน้าผู้ว่ามาพูดจาก้าวร้าวกับพระเจ้าไม่มีละเว้นนะก็อยากจะให้มีการถอดถอนวันนี้ อย่างนั้นจังหวัดพิจิตรเสียหาย ต้องดูในกลุ่มเฟซดิฮะกลุ่มเฟซของท่านเองก็มีกลุ่มเฟซต่างๆออกหนึ่งทั้งนั้นเลยหนึ่งคือจัดการเด็ดขาด นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางสภานะฮะ มันจะได้เกิดความสบายใจของคนส่วนใหญ่ ของคน 100%นะก็มีกลุ่มนี้ที่ถูกครอบงำ นะครับอันที่สองก็คือ กลุ่มเนี้ย นะฮะก็มาจากบางคนที่เคยอยู่พุทธมาก่อน แกอยู่ที่อื่น นะฮะก็เข้ามาที่นี่ นะครับ อีกอันนี้ก็คนก็คือบางคนก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายอะเรื่องบ่อนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็มาอยู่ในกลุ่มเนี้ย นะฮะเพราะงั้นนะถ้าเกิดเราไม่มาชี้แจงความเข้าใจเนี่ย นะสร้างจิตสำนึกหรือให้เขาตาสว่างเนี่ยผมว่าบางคลานเสียหายบางคลานเสียหาย และอับอายเขาทั่วนะฮะผมดูแล้วบอกโอ้ผมคนพิจิตรเนี่ย นะ แล้วคนพิจิตรเราต้องอายเขาเขาบอกว่าคนพิจิตรไม่มีแบบนี้